สวัสดีครับ คลิปนี้บังจะมาบอกสอนวิธี อ่า รองเท้า หลวมแบบแก้แก้แก้ปัญหาด้วยตัวเองง่ายๆ ก็คือรองเท้าทุกคู่ มันจะมีซอฟในตัวนี้อยู่ เนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าซอฟในเนี่ยเนี่ยซอฟตัวเนี้ยทุกคู่มันจะมีไม่ว่าจะซอฟหนาซอฟบางนะจำเลยนะ ก็คือจะบอกวิธีแก้ปัญหาให้สองสองกรณี ก็คือ รองเท้าเนี่ย เราดึงซอฟตรงนี้ออกมา เนี่ยดึงซอฟตรงนี้ออกมา เสร็จ เราใช้แผ่นโฟมสปองนิ่มๆนี่บางตัดออกแล้วแผ่นโฟมตัวนี้ก็คือ แผ่นพวกนี้แหละเนี่ยเนี่ยแผ่นพวกนี้ แล้วเราก็ตัดมันออกมา ตัดมันออกมาเสร็จ เราก็มาลองละข้างล่างตัวนี้นึกออกปะเนี่ยมาลองข้างล่างตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องรองเท้าหลวมได้ เพราะเท้าคนเรา เท้าคนเราพอมันใส่ไปอ่ะ นะเท้าคนเราอ่ะ พอตรงนี้อ่ะ เราเราเราลองแผ่นโฟมตรงนี้แล้วนี่นี่บอกเป็นเคล็ดลับนะ บางคนเขาก็ยัง ไปแก้ปัญหา ไปแก้ปัญหาอะไรผิดๆว่ารองเท้า รองเท้าหลวมแล้วก็ไป ใส่นี่บอกให้ คนที่เป็นช่างแล้วก็เอาไปใช้ได้นะ ก็คือเราต้องลองตัวนี้ขึ้นมาแต่ลองเฉพาะข้างหน้านะเราไม่ได้ไปลองลองหมดทั้งทั้งแผ่น นะ เพราะตัวเนี้ย มันจะทำให้รองเท้าเรามันดันขึ้นมาแล้วเราเท้าเราก็จะฟิตขึ้นนั่นคือการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่รองเท้า รองเท้าหลวม เนี่ย แล้วรองเท้ามันจะฟิตขึ้น นะ อันนี้เราทาแค่มันแปะๆยึดๆกันไว้แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมากตัวเนี้ย เพราะพอเราใส่เข้าไป มันก็ จะเข้า เซตของมันอยู่แหละ เนี่ยเห็นไหมเราใส่ โฟมสปองหนาเข้าไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็ มาใส่ในรองเท้า มาใส่ในรองเท้า นี่คือวิธีการช่วย แก้ปัญหา รองเท้าหลวม การแก้ปัญหารองเท้าหลวม นี่แล้วรองเท้าก็ จะไม่มีคำว่าหลวมแล้วมันจะฟิตขึ้นมา ถามว่ามันฟิตขึ้นมาได้ไง ก็เปรียบเสมือนว่าตัวนี้ ตัวนี้ แล้วตัวนี้มันเป็น เป็นหนังข้างบนใช่ป่ะพอเท้าเรามันโดนดันขึ้นมาอย่างนี้ ปุ๊บมันก็ทำให้รองเท้าเนี้ยฟิตขึ้นแล้วมันดันไปข้างหลัง นะ นี่คือเอาไปแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้เลย แล้วถ้ารองเท้าฟิต ถ้าในกรณีรองเท้าฟิตอีก เราดู soft ตัวเนี้ยแล้ว soft ตัวเนี้ย มันหนามากเกินไป เราก็ เจียแผ่น soft ตัวนี้ให้บางลง ให้พื้น soft ตัวเนี้ยบาง พอแผ่นพื้นพื้น soft ตัวนี้บางปั๊บ เราก็เอาไปใส่ ทีนี้เท้าเราก็จะแปลง แปลงปั๊บมันก็จะหลวม นี่คือการแก้ปัญหารองเท้า หลวมกับรองเท้าฟิตนะ ด้วยตัวคุณเองได้เลย ดูคลิปเนี้ย มีคำตอบ